เทเลยเนาะ
โอ
โอ้้ โอ
โห
้
ลองรูดเบิ่งก่อนว่าสิได้บ่ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้มากับพี่บาวแดงอีกแล้วด้วยจ้า
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ได้เมนู
เมนู <laughs> เมนูอยู่
ไอ้
ในทัพเปอร์แวร์
เดี๋ยวเอาหนีก่อน
กุ้งดองซีอิ๊วค่ะพี่น้องเฮ็ดเองจ้ะ โอ้
เรียกกุ้งอะไรเนี่ย
กุ้งกุลาดำ เนื้อแน่นๆค่ะพี่น้อง
โอ้ดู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  ป๋าเอาเลยไหม
เอาเทเลย
เทเลยเนาะ
โอ
โอ้้ โอ้ ล้นเลย
เต็มเลยแบบนี้ หล่นเลยบ่เหียเลย
โอ
ป๊าดพี่น้อง
้ โอ้โห
กิโลหนึ่งจ้ะ
อันนี้นะ
โอ้ยอย่าซดมันเค็มเค็มไหม
อร่อยมาก
เอา มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน
หิวข้าว
อันนี้ดองแบบว่าเป็นโตเลยเด้อค่ะเอามันหัวเพิ่นไว้นำนะแต่ว่าผ่าหลังเรียบร้อย
ทำยังไง ครับ
กินเลยจ้ะ
กินยังไง
ก็กินเลย
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหมโอ้
มัน น้ำจิ้มซีฟู้ดกะอยู่ผีเด้อพี่น้อง
ดูแต่ละตัว
ผู้ละถ้วยจ้ะ
เอาหัวเอาก่อนเหรอ
อร่อยมาก แซ่บ
อร่อยมาก
หวานเนาะ
เขาทำยังไงเวลาเขากินแล้วเขาลูดกินเลยอ่ะ
แบบคนจีนบ่ เดี๋ยวนะลองดูก่อนว่าจะได้ไหม
ทำไม่เป็น มา
ลองรูดเบิ่งก่อนว่าสิได้บ่
รูดได้ แต่เกือบได้ทั้งตัว
มันบ่ อร่อยมาก ถนัดไหม
ถนัด
เอาหนูขยับให้พี่ก่อน มาเด้อจ้ะพี่น้อง
อร่อยมาก
แซ่บๆนำกัน
ตัวใหญ่ใหญ่
ไงฮะ
ใหญ่มากแต่ละตัว
มันกุ้ง
นี่เขาจะซูดกินตรงนี้ก่อนเนี่ย
แม่น
ใช่ไหม
หวานมาก สะใจ
ดูตัวก่อน
แบบใหญ่
ตัวใหญ่มากไหนขอกินแบบคนจีนหน่อยสิ
เอาพี่แกะ
น้ำจิ้มอยู่ข้างล่างไปได้พี่น้องเด้อ
ได้ไหม อุ้ยได้
อื
นี่
ม
คือว่าโซ่เปลือกค่ะนี่
อืม
<laughs>
อืม
กุ้งอันนี้เปลือกเพิ่นจะแน่นค่ะพี่น้องแข็งแล้วก็เนื้อแน่น
ตรงหัวครับ หัว มันมาก
ข้าวบ่
ไม่อร่อยครับ ทำได้แล้วนี่ จริงๆมันก็ออกง่ายอยู่เนาะ
แต่ก่อนเนาะเห็นเขาเฮ็ดกันเนาะ ลองรูดเบิ่ง
อร่อยมาก มีขิงสดด้วยเด้อพี่น้อง
ใส่ขิงนะมันจังหอมพี่น้อง
อืม โอ้โห
ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่มาก ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ไม่โล
โลเท่าไหร่ครับ
280
โอ้โหทำไมตัวใหญ่จังอะ
ใหญ่แห้งอีหลี ร้านอยู่พิบูลนะ
อาประจำนั้นบอก
บ่แม่นบ่แม่นอีกร้านหนึ่ง
อืม ป้าพี่น้องอะยกให้พี่น้องเบิ่งกัน
มันกุ้งอยู่ในนี้ เสียดาย
อืม
อร่อยจริง แบบ แช่เย็นๆมากินนะมันแซ่บ
ใช่ครับ อู้มันกุ้งเสียดาย อืม ดูตัว
ใหญ่อีหลี
ใช่
ห้าหกตัวก็อิ่มแล้วเดะนี่ สี่ห้าตัวก็อิ่มบ่แม่นห้าหกตัว มันใหญ่แรง พี่น้อง จุ่มไปเลย
อือหือ กัดต่อออกง่าย กัดเลยครับอันเนี้ยไม่ต้องแกะอีก
อะไร
ไม่กัดลึกๆอ่ะแล้วจะหลุดออกง่ายมากเลย ใช่กัดแบบนั้นแหละนั่นแหละ อื้อหือ คุณอ่ะ พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่มากเดี๋ยวซดน้ำก่อน
กินมันหัวมัน
อยากให้เห็นตัวกุ้ง
ร้านเพิ่นใจดีเด้เพิ่นมีปูเพิ่นมีกุ้งอันนี้ยามใดเพิ่นก็โทรบอกนะ
อื้อหือ แสดงว่าไม่ได้มาประจำบอกกุ้งแบบนี้ครับอ๋อ
แม่น ดูดกินมันตรงหัว
เนาะ
อืม
เขาทำยังไงครับ
นั่นไง อื้อหือ เอาน้ำจิ้มใส่ไหม อืมแซ่บแฮง
อร่อยมาก ขอบคุณน้องหมวยมากๆ
<laughs> ขอบคุณทำไม
ที่เอามาให้กิน
อันนี้เฮ็ดอยู่อุบลเด้พี่น้อง แล้วก็เอามากินอยู่มุก เพราะว่าหมวยมาเนี่ย
มางานบุญ
มาบุญบ้าน บุญบ้านพี่บ่าวแดงเด้อพี่น้อง มาเอาบุญนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง บ้านอะไรนะ
บ้านหนองเอี่ยนดง
อืม
วันนี้น้องมอสก็มา
น้องมอดพระเอกหนังบ่
ใช่
พระเอกหนังเรื่อง ภูพานสะอื้น
ภูพานสะอื้น โอ้
เอาไหมไม่ถนัดบ่
มันมื่น
มันมืนมันมื่นเนาะ มันลื่น
อืม อืม
อ่ะ <laughs> สั่นสั่น
มาลุยผักกรอบ อืม
อืม แบบ เป็นคนมักกินแบบ ดองซีอิ๊วอยู่แล้วนะ
น้องหมวยนะพาพี่กินก่อน แรกๆเลยนะครับ น้องเพื่อนดองให้ผมกินอยู่ชลบุรีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดองไว้ให้อ่ะนะพี่น้อง
ดองแล้วเอาไปให้
อืม
จำได้ดองอยู่บ้านเพื่อน
อืม
ตอนนั้นเขาไปเล่นบ้านเพื่อนนะ
ใช่ ดองไว้ให้ ดองแล้วเอามาให้
แม่น
แต่วันนั้นน่ะ มันได้กุ้งตัวเล็กเนาะแต่มันอร่อย
อันนั้นกุ้งอันนั้นกุ้งขาว
อืม แต่ว่าอร่อย
กุ้งแบบนี้กระดองแสบแล้วพี่น้อง กุ้งกุลาดำ เนื้อเพิ่นแน่น เนื้อแน่นๆ มันกุ้ง
อื้อหือ น่าอร่อยมาก
มันกุ้งหอมๆพี่น้องนัวๆถือกับอันดองซีอิ๊วจะออกหวานนิดนึง
ขนาดแบบว่านั่งกินด้วยกันยังหิวกันเองอะพี่น้อง น้องหมวยเป็นคนที่ทำกุ้ง สะอาดมากนะครับผม
เหรอ
ไม่ได้หมายถึงว่าคนอื่นทำไม่สะอาดนะหมายถึงว่าแบบ เวลาน้องทำกินน่ะน้องจะแบบว่า ทำดีนะครับพี่น้องคนอื่นเขาก็ทำสะอาดนั่นแหละ <laughs> แต่ไม่ได้หมายถึงใครเด้อพี่น้องเด้อหมายถึงเฉพาะเราทำกินกันเองเราอะนะ
หวานเนาะ หวานเด้งกรุบ ถ้ามีแตงกวาแห้งคักเด้อเข้ากัน
อดไม่ไหว
เป็นหยัง
สดก่อน
สดเลย กินมันจะแซ่บจะแซ่บ กินเยอะนะแต่น้ำหนักก็ไม่ขึ้นแล้วเหมือนอยู่ตัวแล้วปะ ไหม
ก็อ้วนอยู่นะ
หมายถึงว่าก็ลด
ขึ้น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 ก็ ขึ้นไม่เยอะแล้วครับ หลายๆคนอยู่ถามว่าทำยังไงบ่แดงทำไมผอมลง แต่เป็นคนที่ผอมไม่กระชับ แต่ว่าไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อไม่ค่อยมีซิกแพค
อ๋อ
เพราะว่า เราไม่ได้เล่น <laughs> ผอมอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าไม่ได้ผอมแน่นแบบเป็นกล้ามเนื้อคือเพิ่นเด้อ
แบบนี้ต้องทานโปรตีนไหมคุณนะ
น่าจะใช่นะ
พี่น้อง
ผอมเอง <laughs> ไม่ได้ไปเข้าคอร์สเลยพี่น้องเอ้ย
คอร์สเจ้าของบ่
คอร์สตัวเอง
มาเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน
มาเด้อครับพี่น้องทางไกลทางไกล
มากินอันนี้
มากินกุ้งดอง
กุ้งดองบุญบาน อู้เยอะมากเลยดินี่
ได้หลายตัวมาก ร้อนไหม
ไม่
ตอนกลาง
แดดแต่ว่าร่ม
ตอนกลางคืนจะได้ห่มผ้า ลมครับ ตอนเช้าปันฮ้อน
อย่าซดเยอะมันเค็ม
มันอร่อย มันออกนัวๆหวานๆ
มันมา
โอ้มัน อยู่ในหัวกุ้งนี่ครับ แกะแบบนี้ก่อน นะครับ นี่
จะรูดกินเหมือนคนจีนบ่
ใช่ มันถึงรูดง่าย
อ๋อเหลือไปน้อยหนึ่ง
เหลือไว้นิดหนึ่ง
ได้บ่ <laughs> สนุกอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าเปลือกแต่ว่ากุ้งในคลิปของคนจีนเขาจะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ที่นี่เปลือกมันแข็งไง มันก็เลยหลุดได้นำนะ
ง่ายด้วยเนาะ ขอกินได้หมดเลยวันนี้ถ้าไม่หมดไม่ขอให้จบคลิปเด้อ อร่อยมากอร่อยจริง พี่แกะให้แล้ว
อืม
โอ้หัว นี่มันกุ้ง
อย่าให้มากินเลย
ดู เอาไหม
อืม
ไม่เอา
อิ่ม
อย่าเพิ่งอิ่มสิครับ
เขาอิ่ม
<laughs> พี่น้อง แซ่บๆน้องกันครับ
โทษโทษ
หากัน คนละรอบ
เหมือนใส่กระเทียมไปเยอะอยู่นะทำไมมันไม่มีกระเทียมเลยอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
แซ่บ สมกับเดินทางไกลมาอยู่นะกุ้ง <laughs> สุดยอด โอ้หมดจริง
หมดจริง
กุ้ง บ่น้อยเด้อจ้ะพี่น้อง
เหลือแต่น้ำ
พอแล้ว ออด
อร่อย
ดีใจ ดีใจที่แบบอร่อยนะ เพราะว่าแบบตั้งใจเฮ็ดมากินนำกันนะ เอ้า มื้อนี้ก็ <laughs> ขอบคุณพี่เบาแดงเด้อค่ะ มาซอยกินกุ้งดอง มาชิมให้หมวยเนาะค่ะ ชิม
ชิม
<laughs> ก็เอากุ้งดองซีอิ๊วเมนูแบบว่ามักกินเนาะค่ะพี่น้อง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเฮ็ดเอง
แมนครับ
มาฝากพี่น้อง มื้อนี้บุญบ้าน
บุญกองเข้า
บุญกองข้าวบ่เขาเอิ้น
ครับ
กะถ้าผู้ใดอยู่ใกล้กะมาฟังเพลงได้เนาะเพราะว่ามีแบบศิลปินเพิ่นมาสองท่านเนาะค่ะพี่น้อง
ครับ ครับ
น้องมอสกาฬสินธุ์แล้วก็
อาจารย์ยศพินโย
น้องมอสเพิ่นก็เป็น ตอนนี้เพิ่นก็แสดงหนังเรื่องผู้พานสะอื้นอยู่เนาะ
ผู้พันสะอื้น ครับ
ถ้าผู้ใดอยากติดตามผลงานน้องก็7บ่7มีนา
7 มีนาครับอาจารย์ยศก็แสดงเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ทุกโรงภาพยนตร์เนาะจ้ะแม่นบ่ทั่วประเทศ
ใช่ครับ ทั่วประเทศ
มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบพระคุณจากใจค่ะ
กำลังใจ ครับผม
แล้วก็ถ้าใครมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ